สบายดีท่านผู้ชมวันนี้กับวันว่างๆดำไม่ได้เฮ็ดอีอย่างก็เลยเห็นนอนพักพรตื่นมาเห็นผู้หญิงกับเจ้าพากันเฮ็ดขนมสนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวสิพาไปก็บภาพทิดตามว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังไหนนะพากันเฮ็ดอีอย่างเป็นขนมอีหย่างเดี๋ยวพานไปทิดตามเบืองเนาะไปกันเลยบอกได้เลยว่าขนมสนิดนี้มีส่วนประกอบเพียงแต่สองสามอย่างเท่านั้นเนาะหนึ่งคือแป้งสองหมะกร้า สามแล้วก็น,น้ำตาลเนาะที่ปูหญ,ญิงกำลังพากันคุ้นเคียวพากันนวดแป้งแล้วก็ให้เป็นก้อนกลมๆเนาะขนมชนิดนี้เป็นขนมบูฮานที่มีมาตั้งแต่ดังเดิมเราอ,อยู่ในประเทศของสมเฮานี่เนาะนั่นก็นคือข้าวนมหัวงอกนั่นเองเนาะอะ่ซึ่งขนมสนิดนี้เฮ็ดกินง่ายเนะาะทาโบเซ่อพากันติดต,ตามขั้นตอนการเฮ็ดไปเลยเนาะ คือตอนนี้ซุ้มเฮาพากันเฮ็ดเฮ็ดขนมหัวงอกนอยยากกินขนมหัวงอกพากันเสื้อน่ะแป้งพากันมาเฮ็ดมาเฮ็ดทดลองเบิงสามสี่คนพากันเฮ็ดเบิงเนาะมาลองเบิง ตอนต่อมาก็คือการตั้งหม้อต้มน้ำเนาะในหม้อหั่นบางคนก็อาจจะเพิ่มใบเตยลงไปเพื่อจะดึงความหอมจากใบเตยเข้าไปอยู่ในตัวของข้านมทีของสม a l l h e a เนาะอ่าตัวนี้คือใบเตยเนาะใส่น้อยใส่หลายแล้วจะคนมักเนะาะหลังจากนั้นก็น้าเอาข้านมที่ทุมเฮาเฮ็ดเป็นก้อนทั้งในหั่นก็มีมะพร้าวข้าวใส่น้ำตาลเนาะบางคน ก็ได้เอาใส่เป็นไนมมักโทเหลืองเนาะความแซ่บและรสชาติมันจะมีความแตกต่างกันแล้วแต่ท้องทินนี้แล้วแต่ผู้เฮ็ดที่มีความสะดวกว่าสมมติมีวัตถุดิบอันไหนเนาะก็เฮ็ดตามใจมกักซึ่งขั้นตอนก็นง่ายๆก็คือจังซี่แหลนะเนาะอ่าอราสมอาก็ต้มไว้ประมาณ3-5ถึง5นาทีจนให้แป้งฟูขนมฟูเนาะ มาณห้าน,นาทีนะฟูแล้วพี่น้องมันซุกแล้วเนี่ยนี่โอ้ยคือลูกซีนเลยว่ะลูกซีนเขาไปใส่หน้าเหมือนกันเนาะฟูเราไม่โดนปนไหนไฟูแล้วพี่น้องอีกประมาณจังไรอยงเด้ออีกจากซาวีเด้ยอยเริ่มซุกแล้วเห็นบ่นี่ผู้นิมากละคำเลยนี่พี่น้องเพราะว่าซุปเฮาเบาลงพร้อมกันเด้อนี่ เอาลงเธอละซิบหน่วยซิบหน่วยหม้อน้อยซิบหน่วยเนาะแล้วพวกเห็ดกันทั้งเห็ดระท่นแล้วพวกเอาลงม้อก็เอาลงแหละสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วเริ่มตักมาบ้นี่ตักมา หลังจากต้มขนมซุปเป็นที่เรียบห้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก่อนการทับประทานก็นคือเอามะพร้าอ่อนมาห้อยๆหยน้าเพื่อตกแต่งความสวยงามแล้วก็ความาแ่บขึ้นอีกตติมเนาะบางคนขาเจ้าก็ใส้การคูดเป็นเส้นยาวๆเอาเผาอ่อนนะมันทีได้รสชาติแล้วก็ความแ่บที่จะแตกต่างกวนนี้ไปอีกเนาะตอนนี้สมพ่อก็จะไปซิมกันเลยตอนนี้สมอเฮดเรียบร้อยละเสี่ยวห้เบิงเนาะ ทุกขั้นตอนผ่านการจัดสรรมาอย่างดีเนาะแล้วนี้รอบแรกเด้อเชีย้เบิง้งอา้าวมันชิบขค้วมันเนะ่ะนี่หล,ลังจากที่เอาออกมาเราสุภากา็เอามะพร้าวหอยหน้าแล้วก็เอาน้ำตาลหอยเดี๋ยวเอาไปเชียร์ซีม่เบิ้งเนาะเ,เอามันขึ้นน้อยลงแล้ยสะนะปัะ้นเ,เอามันแเ้วอ่ะเอออลองเบิ้งซีนี่ สีนี่นี่คือไ่อองก่อนนี่ดอกเอียงดอกอันสันวะอันสันกับบดเตยเดี๋ยวซิมตัวนี้ก่อนมันคือเหนียวแทะมันซุปดีติเหนียวเหนียวเาเนี้ยเขาแปลงเขาเนียยเออมันเหนียววะมันมันคือสาวหนองเขียวให้ได้กินงบ้านมันเ ลองตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพุมเจ้าทั้งในเอานันใส่หลายโพนี่ลองตัวนี้ตัวนี้สองเนาะตัวนี้มันใบเตยออตรงใบเตยนี่หอมกว่าแซบกว่าอีกคำหนึงเอาตัวนี้เดี๋ยมื สสลามมลอ,อ้มจนเออืมโอเค่อแซ<ส>่บเด,เดบเาพวกเขมน่อจาจงจะไปให้ผู้หญิงกินลำเบงงำิงเออจางน้ำจางเออน้ำจางโอ้ตัวนี้เห็ดพิเศษเลยของฝรัเห็ดาบ,บลางเมื่อไหร พอกินได้พี่น้องพอกินได้แต่ว่าเอาไปขายคือสิบงที่เราขายนะเพราะมันเข้มๆในนั้นหนึ่งเนาะเออโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เชื่อพ่อสามี่คนพี่น้องเด้อให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเดี๋ยจะบูพาในคลิปต่อไปคลิปต่อไปส่งห้องวันชิพากันเฮ็ดอีกยังก่อนเดินแวว็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแหละเดี๋ยวมาติดตามมาเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ๊ายบายเป่ายิงเขี้ยวนะยิงเขี้ยวใช่ไหมโอ้ยเขี้ยวคืองามใช่ไหมเป่าเนาะโอเคบาย